คุณผู้ชมค่ะกลับมากับช่วงสีสันโซเชียลนะคะ จะมีคลิปดีๆ อมยิ้มอมยิ้มมาฝากกันนะคะ คลิปแบบนี้จะเห็นบ่อยมากเวลาเราเห็นเพื่อนพลาดอะไรสักอย่าง ให้คุณผู้ชมตอบเลยในใจจะขำหรือจะช่วยเพื่อนก่อน
เป็นปกติยิ่งสนิทเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งขำก่อน <laughs> สนิทมากขำมาก
จริงบางทีมันขอขำก่อนแล้วมันอดไม่ไหวจริงๆ เหมือนคลิปนี้แหละค่ะ เพื่อนแท้จริง ๆ เพื่อนล้มลงไป ยังไงก็ช่วยได้ แต่ว่าขอขำก่อนละกันไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
ไข่หัว ไข่หัว ชาติโอ้พ่อดีแต่มาลวดพ่อลงไป นี่ผมอยู่ผมก็ไม่
เสียงเพื่อนหัวเราะขำมากอะหัวเราะอร่อยเลยคุณผู้ชม แล้วจังหวะอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นคุณผู้ชมดูสิ เหมือนเป็นจังหวะซิทคอมอีกแล้วนะคะ ผู้ใช้ TikTok รายนี้โพสต์คลิปเพื่อนค่ะตกลงไปที่ช่องพื้นหน้าบ้าน แล้วตกไม่ตกตัวอย่างเดียวนะ มีเสื่อห่อลงไปด้วย <laughs> คือขอหัวเราะก่อนแล้วช่วยที่หลังจริงๆนะคะ บางคนบอกว่าคอนเทนต์นะเปล่า
อืม
นี่จังหวะมันดีเกินไปเป็นการแสดงหรือเปล่า นี่เจ้าของคลิปเขายืนยันนะ บอกว่าเป็นเหตุการณ์จริงค่ะ เป็นการบังเอิญจริง ๆนะคะ ก็คือเขาไลฟ์อยู่ด้วยนะ เออ แล้วก็ตกลงไปพอดีว่าไม่ได้เป็นคนปูเสื่อเอง
อืม
เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีรูอยู่
อ๋อ ก็เลยเห็นเสื่อก็นั่งเลย
เออ จังหวะมีเด็กมาปูไว้ก่อนเขานั่งลงไปกำลังจะไลฟ์แล้วพรวดลงไปพอดีเลย เออ คลิปนี้มีคนดูไป สองจุดห้า ล้านวิว มีคนมาคอมเมนต์อันหนึ่งชมพู่ชอบมากเขาบอกว่า มือถือดอกไม้ เสื่อม้วนตัวปุ๊บลงในหลุมเป๊ะ ไม่อยากนึกว่าเป็นภาพอะไรเลย มือถือดอกไม้ลงไปเสื่อห่อเป๊ะโถช่างจินตนาการ
แหมแล้วคนปูเสื่อก็เนาะ
เอ
ทำไมมาปูตรงช่องอย่างเงี้ย
อ นั่นน่ะสิ เหมือนปูแกล้งเนาะ
เออแกล้งหรือเปล่า
เออเด็กแกล้งหรือเปล่า อุ้ยแต่อันตรายนะถ้าเกิดว่าตกไปไม่ที่ไปที่ร่องแล้วหัวล่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
จังหวะหัวฟาดขอบมันก็อันตรายนะคุณผู้ชม
อื
ระวังระวังหน่อย
ม นะคะ
ค่ะ
อ่ะว่ากันด้วยเรื่องของด่านค่ะเวลาเราขับรถหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านด่านเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเป็นข่าวได้ก็คืออุ้ยทำอะไรผิดกฎหมายแหกด่านอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่มันตรงกันข้ามเลยเหมือนกับภูมิใจว่าได้ผ่านด่าน
อ่ะฮะ
ภูมิใจว่าฉันมีใบขับขี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยโชว์แต่ไกลเลยอะ
โอ้โห
เหมือนภาคภูมิใจอะตรวจซี่ตรวจซี่ไม่มีอะไรผิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
บริสุทธิ์ใจแน่ๆ
<laughs> เดี๋ยวลองไปดูค่ะ อ่ะตรวจซี่ตรวจเลยนี่แบบใบขับขี่นี่โชว์มาแต่ไกลเลยคนซ้อนอะ ตำรวจก็เลยไม่ตรวจหรอ <laughs> ก็เพราะไม่มีอะไรผิดกฎหมายเนาะ
แม่จะทำอย่างนี้กลัวตำรวจจะเรียกจังเลยเขาหาหมั่นไส้
ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยมั่นใจมากเลยผ่านไปเลย
อืม
คลิปนี้คนดูเยอะ เจ็ดจุดแปด ล้านวิวมั้ง
ฮะ
อ๋อจริง
โอ้
คนคงมาแซวไงบอกว่าคงอาจจะภูมิใจที่เพิ่งมีใบขับขี่หรือเปล่าหรือเพิ่งได้ใบขับขี่เมื่อวานแล้ววันนี้เอาเจอด่านพอดีโชว์หน่อยเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
นี่ไงก็เป็นข่าวการขี่รถจักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจแบบกลับพลิกมุมอ่ะปกติจะเป็นมุมแบบผิดๆเนาะแบบแหกด่านเอ่ยทำผิดกฎหมายอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย คน
อันนี้มั่นใจว่าถูก
อ่ามั่นใจว่าถูกก็เลยอยากอวด
หมวกกันน็อกมีรถถูกต้องไม่ได้ดัดแปลงมีใบขับขี่ด้วยนี่เอาสิโชว์ซะหน่อยนี่เคยมีเพื่อนเหมือนกันนะวันไหนแบบเขาไม่ได้แบบปาร์ตี้ไม่ได้ดื่มอะขับรถหาด่านตรวจแอลกอฮอล์
อ่าใช่ นี่แน่เออ อยากโชว์ว่า
อยากโชว์ไม่ได้ดื่ม
<laughs> ว่าทำถูกกฎหมาย
โรคจิตอยากลองเป่าอยากแบบท้าทาย โอ้ยจริงๆเลยอะไปเรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของคนขี้ลืมคนเรามักจะขี้ลืมลืมกุญแจบ้านลืมปิดแก๊สลืมกุญแจรถคนนี้หนักเลยเป็นลูกเขยลืมแม่ยายไว้ที่ปั๊มน้ำมัน จะเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ปั๊มลืมนะครับลืมแม่ยายต้องกลับมารับ ไปออกไปประมาณกิโลได้ห้ากิโลกว่าได้แล้ว น่ากินไปอะไรวะ เนี่ย ได้ไหม แม่ แม่ แม่มันลืม แม่มันลืมแม่ไปลืมรู้เลยอะน้องแม่เป็นไง ลูกเคยทิ้งแม่
ไม่ได้ตั้งใจลืมใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตั้งใจลืม
<laughs> ด้วยความที่ relationship ความสัมพันธ์ระหว่างลูกเขยกับแม่ยายด้วยไง
โอ้ย เสียงขำว่าชอบเวลาคลิปแบบนี้เสียงขำอร่อยอร่อยคุณผู้ชมเออเอาไปที่เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของแหมสามีภรรยาจริงๆเลยเขาบอกว่าหนุ่มคนหนึ่งไปกดเงินที่ตู้
อืม
เอ ที เอ็ม เอ้าปกติเงินออกมาคนกดเป็นไงล่ะก็ต้องยื่นมือไปรับเงินสดออกมาเฮ้ย่แต่มันเหมือนมีมายากลเกิดขึ้นเงินออกมายังไม่ทันเอามือหยิบเลยเงินหาย
อืม ใช อ้าวเหรอ
เอ้ามันหายไปไหนอะไปดูคลิปกันค่ะ ไวมาก
เฮ้ยไวจริง
เมื่อกี้ยังยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ไกลๆตู้อยู่เลย
ไวอ่ะ
โอ้โห จังหวะเร็วกว่านรกมากๆเลยนะคะโอ้ยตายแล้วตอนแรกก็ก้มเล่นมือถือเหมือนไม่สนใจสามีกดเงินพอเงินออกปุ๊บโอ้โหหยิบเร็วกว่าแสงอีกนะคะคนดูเยอะมากเลยคนมาคอมเมนต์บอกว่าแบบนี้สามารถแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างครับอย่าล้อเล่นกับระบบเมีย
เออ
เขาบอกมีหลักฐานแล้วเนี่ยแต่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 ก็ทำอะไรไม่ได้
ไวมาก อ่ะ
อืม
งั้นอีกข่าวหนึ่งอีกข่าวหนึ่งสั้นๆโอ้อยากอยากเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ได้ไหมอ่ะสั้นๆสั้นๆอ่ะเล่าเลย
รถบรรทุกบรรทุกรถที่บรรทุกรถบรรทุกอยู่ อ่ะดูภาพเลย <laughs> นี่ แค่แค่นี้แหละอยากเอามาให้ดู แค่นี้เลยอยากให้ดูแค่นี้
รถบรรทุกบรรทุกรถบรรทุก
รถบรรทุก ใช่บรรทุกรถบรรทุกที่มีรถบรรทุกอยู่บนรถบรรทุกอีกที
เอ้ยเออใช่มันสามชั้นนี่นะ
ใช่ไง
ไม่ได้เห็นคันเล็กข้างบนโอ้โหคุณผู้ชมภาพนี้หายากค่ะ
อยากให้ดูแค่นี้แหละจบข่าวค่ะ <laughs> ไม่มีอะไร
นะเอามาฝากกันทิ้งท้ายรายการแซ่บทีเด็ดของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากคริสตาสไตล์ด้วยค่ะ
ค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ